ฮัลโหล มาไลฟ์ใหม่อะครับ กลับมาพร้อมกับ <laughs> กลับมาพร้อมกับพระเอกนะครับ รอเขาสักครู่นะครับ รอรอพระเอกสักครู่นะครับ เขาบอกว่าเขาอยากมาคุยทุกคนด้วยแล้ว เขาเข้ามาแล้ว ดูสิครับว่าเขาเข้ามาหรือยัง Can you speak English? Yes. I'm so proud of you. <laughs> Thank you. ได้ไง มาแล้ว ชวนไปแล้วนะ สบายดี เป็นไงบ้างน้อง ไหวปะ
อุ้ย
ฮะฮะอยู่ไหนนี่
อยู่บนรถเสียงมันไอ้นี่ปะวะ
มันแค่แบบกล้องกล้องนิดนึงนะอืมใส่ฟิลเตอร์ติดหล่อซะนะ นายนายนายคือที่มันไลฟ์ไปคือ ไหนทุกคนดู อี พี Special อี พี แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เออถามทุกคนเฉย
อืม
วันนี้มีร้อยคนมีอะไรอีกมีอะไรให้เล่นอีกอะไรอุ้ยหน้าขาวจังวะ
มีคนถามมาว่าพี่มาร์คมีคนถามมาว่า
ว่า
เสียงพี่มาร์คจริงป่ะคะ auto-tune หรือเปล่า
เฮ้ยจูนดิรออะไรอ่ะบ้าเสียงเราจริงๆดิโธใครจะไปจูนเจินล่ะ
เสียง
มันก็มีนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆของเทคโนโลยีเปล่ามันก็แบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
เสียง น้องโอมพอนะคะ แต่เสียงพี่มาร์คก็ได้อยู่อ้าว
กูว่ากูว่าอันเนี้ยมึงแหละกูว่าไม่ใช่แหละกูว่าอันเนี้ยนะ
อ้าว มีคนมาจริงๆย้อนดู
ไหน เสียงน้องโออ๋อฟังผิดขอโทษค่ะจริงๆเป็นเสียงน้องโอมนี่น่ะที่จูนไม่ใช่เสียงพี่มาร์คอ้าวสลับกันอ่านไม่ละเอียดเนี่ยโอ้โห
เป็น
มันเป็นเพลงเป็นเพลงเพลงยาวิเศษมันมีไว้ทำไมครับบอกทุกคนไป
มีไว้ประกอบซีรีส์ครับ
โมโอ้โหจบ จบตอบตอบอย่างนี้ ตอบแบบ ไม่มีแบบ จิตใจเอื้อเฟื้ออะไรเลย ตอบแบบแค่ทำงานอย่างเงี้ย
ไหนตอบแบบมีคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อพระเอก
อ่าได้เพลง
นอกจอ ตอบกันยังไง
อ่ะเพลงยาวิเศษนะครับ มันมีไว้เพื่อฮีลใจให้ทุกคน เพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคนในในวันทำงาน แล้วก็เป็นเพลงที่ฟังแล้วจะรู้สึกว่า ไม่ต้องเป็นพวกเราก็ได้ที่เป็นยาวิเศษให้กับพวกคุณ คุณจะฟังเพลงนั้นนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนพิเศษสำหรับคุณ แล้วคนคนนั้นเป็นเหมือนยาวิเศษของคุณ นี่
อ๋อ อ๋อ
ตอบโหตอบ
นี่เองไม่ได้จำเป็นต้องว่าต้องเป็นแฟนแต่ว่าเป็นคนที่เรา รู้สึกว่า
รู้สึกพิเศษ
ใจเราได้
เออ
หรือเปล่า
เหนื่อยว่ะตอบต้องมาสอนต้องมาบอกเนี่ย มันแบบ ของพวกนี้มันมันคือเซนส์น่ะโอม
แล้วเรื่องนั้นคือผมว่าไม่เห็นคอมเมนต์เลยเพราะว่ามีแต่ขึ้นว่า start following you
พี่จูมาบอกเพลงเพราะมาก
ดูไหน
อันนี้ความจริงกี่เปอร์เซ็นต์
ดูจู้อะนะ
เขา ฟังหรือยังเขาว่าเพลงเพราะมากอะคุยเรื่องเพลงปุ๊บ
นี่วันนั้นอะวันนั้นอะพี่จูแชร์ใช่ไหมผมก็ reply ไปขอบคุณว่าแบบเฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ขอบคุณนะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อื
พี่บอกว่าฝากบอกมาได้ไหมสานฝันให้หน่อยได้ไหมอยากเห็นคนโดนถอนฟันหมดปากอะ
ม อ๋อ
ก็เลยตอบไปว่านี่ผมไม่ทำให้จูผิดหวังอยู่แล้ว ถอนฟันนั้นไม่แน่แต่ถอนงอกอะได้อยู่
แต่ แต่ต้องบอกพี่จูอย่างนี้ก่อนว่าผม กับโอมเนี่ย ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ต้องบอกเขาอย่างนี้ก่อนเผื่อพี่พี่จูจะไม่เข้าใจ
ฟังแล้วอย่า
คือ คือคนที่ชอบใช้ความรุนแรงอย่างพี่จูเนี่ย
ไปครับ
คือ อาจจะไม่ตรง target เราเท่าไหร่ อืม ต้อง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 เตือนเขาเรื่องนี้หน่อยอะไรเงี้ย
เออ จริง เพราะกีฬาเป็นยาวิเศษ
เขาบอกเพลงน่ารักถ้าเต้นก็น่ารักเอางี้ถ้าเต้นอ่ะ เดี๋ยว ก็จะลง TikTok แล้วก็ให้ทุกคน
อืม
เต้นตามเดี๋ยวแผ่นเสียงก็จะมีให้ใช้แล้วนะทุกคนก็ฝากด้วยนี่เป็นเพลงแรกของมาร์คแล้วก็โอมเลย
แล้วจะมี
ใช่ป่าวะ
แล้วจะมีเพลงต่อไปไหม
ไม่มีแล้ว เพลงเดียว
เหรอ โอเค
เอ้าจะไปพูดหมดเขาก็ไม่ต้องรู้สิ
ถ้าปล่อยออกมาทีนี้ดีดเลยนะ
แต่ว่า ทำไมจะ พอ อี พี Special ปล่อยทุกเพลงจบไม่ต้องรออะไรแล้ว
ไม่เราถามหน่อยคือนอกเรื่องแป๊บทำไมบอกว่าถึงนั้นแล้วทำไมยังอยู่นั่งอยู่ในรถอยู่อีก
ผม ขับรถอยู่ ผมนั่งจอดรถดู ผมเปิดตรงหน้าจอใช่ไหมแล้วผมก็ดูไปย้อนหลังอยู่ แล้วผมก็ขับรถ แล้วผมก็เพิ่งถึงแล้วผมก็อ่านไลฟ์เลยละกันขี้เกียจเดินละ
เรื่องมันก็เป็น
เดี๋ยวมันจะ ดึกเกิน
อย่างนี้ อ๋อ ดึกเกินจริงๆโอ้โห
วันนี้ไปตัดผมมาไปตัดผมมา ตัดออกนิดหน่อย ไม่อยากตัดเยอะ
ถ้าเป็นแม่ผมแม่ผมตีแล้วเนี่ยบอกว่าตัดนิดเดียวตัดทำไมเปลืองตังค์อย่างนั้น
เอ้าก็บอกแม่ไปดิว่ามีตังค์ไว้ตัดผม เขาเรียกเขาเรียกเล็มเล็มเดี๋ยวมันตัดสั้นแล้วมัน
อ๋อ
ใครเอาผมยาวๆแล้วไปตัดสั้นมันเด๋อใครเขาทำกันเขาจะเขามันเด๋อเอออยู่ดีแบบผมยาวๆอยู่ดีไปตัดสั้นด้วยมันเด๋อเลยทีนี้มันไม่ได้ก็ค่อยๆเล็มเอาที่ชอบก่อน ไปตัดสั้นมันจะมั่นในหน้าตาตัวเองเกินไป คือบางทีหน้าเราก็ไม่ได้รับกับทุกทรงนึกออกปะเออบางที ตัดมามันก็ไม่ได้ดียังไงเราก็ค่อยๆเล็มไปก่อน
อันนี้พูดถึง ทุก
พูดถึงตัวเราเองไงตัวเอง
โอเคไม่ เหนื่อยว่ะ วันนี้รู้สึกง่วงนอนแล้วไม่มีแรงสู้แต่ว่าผมอยากอ่านคอมเมนต์อะแต่แบบไม่มีคอมเมนต์ให้ผมอ่านเลยอะมา
นี่คอมเมนต์เดี๋ยวอ่านให้ฟัง พี่มาร์คหล่อจังครับอ๋อขอบคุณครับ ดู เอ็ม วี พี่มาร์คหล่อมากเลยขอบคุณครับ ใน special พี่มาร์คพูดดีจังเลยค่ะขอบคุณครับ
ก็ดีนะคนที่เอาดีตัวแบบนี้ นั่นแหละ
เขาพิมพ์มาก็จะอ่านคอมเมนต์ก็อ่านให้ฟังไงก็อ่านให้ฟังอยู่
เออ คือมีแต่คนแบบคิดว่า start following you อะผมต้องการอ่านคอมเมนต์ พี่มาร์กอยากแกล้งน้องเห็นไหมล่ะ
ว่าอ่ะเห็นไหมล่ะพอเป็น คุณแม่อย่าปกป้องน้องในทางที่ผิดอะไรผิดก็ต้องเตือนน้องอย่าแบบเออผมไม่ได้แกล้งคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ
เมนไม่ขึ้นอ่ะทำไมอ่ะอยากเห็นอ่ะคือ ทุกคนนะทุกคนนะครับเข้าไปใน X แล้วเข้าไปในพิมพ์ได้เลยนะครับติด hashtag sweet tooth good sweet tooth good dentist special อี พี เพราะเราอยากอ่าน feedback
จริง
ว่า ดูแล้วรู้สึกยังไง
ไม่แล้วก็ ของยาวิเศษด้วย
เออของยาวิเศษด้วย hashtag ยาวิเศษ
ยาวิเศษ เอ็ม วี
hashtag มาร์คโอม hashtag ohmtpk hashtag อะไรก็เอา
เออ อ่านหมดอ่ะผมว่าง
เออแล้วแล้วแล้วพี่ดู อี พี ศูนย์แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ผม รู้สึกว่าดีนะหมายถึงว่าทุกคนพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งหรือแบบทุกๆคนกำลัง พูดขยายเอ่อ character ของตัวเองและของคนอื่นแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะเอาจริงอ่ะผมมาชอบมากในการแบบ เวลามีซีรีส์สักเรื่องหนึ่งแล้วมี อี พี ศูนย์ให้ดูก่อนเพราะว่า คือถ้าผมเป็นคนที่ดูซีรีส์อ่ะผมก็อยากดูแบบเบื้องหลังคร่าวๆ สักนิดนึงก่อนเพื่อที่จะเข้าใจ mood ของเรื่องแล้วก็เรื่องมันจะถูกดำเนินไปในทางไหนอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งคือดีอย่างคือ บางทีอ่ะ อี พี Special อ่ะก็หลอกเรา หมายถึงว่า
เหรอ
กำลังพูดดำเนินทางไปในทางประมาณนี้เลยแต่พอฉายจริงๆแล้วอะบิดพล็อตไปอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ เพราะคนเวลาดู special ใช่ป่ะก็จะเดาได้เลยว่าอ๋อมันต้องเป็นแบบประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ความจริงแล้วมันเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเล่นกับความคิดของคนดูดีอะไรเงี้ย แต่เราก็จะไม่บอกว่าตอน special เราพูดไปตามซีรีส์หรือเราบิดพล็อตมาหรือว่าเรา พูดไม่หมดหรืออะไรลองให้คนดูติดตาม
ไม่แต่ถ้าแบบ เออมันก็แตกมาถ้ามันก็ ก็มันก็อาจจะ contrast กันก็ได้เพราะว่า อี พี หนึ่งมันดราม่าเลยนะร้องไห้เลยเอาจริง
เฮ้ยอย่า ไปพูดงั้นดิเดี๋ยวมันดูไม่มันดูไม่เนียนเกินอ่ะ ใครจะเชื่อว่า อี พี หนึ่งร้องไห้เขาก็แค่
ๆพี่เซล
ถ้าเขาเป็นแฟน จี เอ็ม ที วี อยู่แล้ว จี เอ็ม ที วี ไม่เคยทำแบบนั้นนะต่อให้เป็นเรื่องที่ดราม่าขนาดไหน อี พี หนึ่งก็ไม่เคยร้องไห้นะ
อะไรใหม่ๆไงพี่ถาพี่ถาดู
เออ พี่ถาดูอยู่ด้วยเหรอ
เราเล่น
นั่นแหละก็อยากให้ อี พี Special ได้แบบบอกอะไรบางอย่างกับทุกคนไว้อะไรเงี้ยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งสามสี่ห้าแต่ว่ามันก็ไม่ทั้งหมดเอาจริงผมดู ทั้ง special แล้วก็ pilot อีกรอบหนึ่งเอาจริงป่ะแทบไม่ได้แบบ แทบจะแค่ศูนย์จุดสามส่วนสี่ของเรื่องอะที่บอกไปอะมันมันน้อยมากๆอะ
ความ
หมายถึงว่าแต่ละซีนที่ยกมามันยังไม่ได้ขยายตัวในซีนที่ยกมา
เออ
แต่ป้าบาง
แต่ผม
คนดู pilot จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะ
ใช่คือดู pilot อะคิดว่าทุกคนน่าจะได้แบบ มวลรวมของเรื่องว่าแบบหน้าตาเป็นประมาณไหนแต่ว่า along the way อะมันมันมีอะไรที่มันน่ารักและตลกและ detail อีกเยอะมากๆที่มันจะแบบเล่าถึงซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ย นะ
อืม ก็ศุกร์หน้า วิศุกร์หน้าวันอะไรนะ
ศุกร์หน้า วันเข้าพรรษา
วันที่อะไร
ยี่สิบเอ็ด
ที่สิบเอ็ดวันอะไรอ่ะ
วันศุกร์
ผมเออวันศุกร์รู้ศุกร์ยี่สิบเอ็ดผม ผมเหมือนผมลืมอ่ะแต่ว่าผมเหมือนแบบ มันต้อง เออมันเหมือนมีอะไรติดติดอยู่ผมจำไม่ได้แต่ค่อยไปนึกอะ
โอเค
ยิ้มอะไรอ่ะ
ฮะ อ่านเมน จี เอ็ม ที วี นี่คือครั้งแรกที่ จี เอ็ม ที วี Official มาดูไลฟ์โอม
อ่า
อี พี หนึ่งมาเจออยากดูแล้ว
ก็อยู่ที่คุณอ่ะคุณถ้าคุณปล่อยมันก็ได้คุณดูมันก็ได้ดูอ่ะคุณจะมาบอกทุกคนทำไมเนาะ
เป็นจี ไม่ใช่เหรอแอบดูแล้วก็บอกเนี่ย
เออ
ก็มาทำเป็นชมว่าอยากดูอยากดูหรอดูแล้วตรงเนี้ย
อยากรู้ว่า จี เอ็ม ที วี ใครวะ
เนาะ
นะ
แอดมินนะนะ
มันมีหลายคนอ่ะอยากรู้คนไหน
นายใครดูอยู่นี่อันนี้ดีกว่า
สรุปพี่ถาจบ
ไหนอ่านอ่านอ่าน
I can watch for series so excited ฉันตื่นเต้นมากๆที่ฉันรอฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะดูซีรีส์นี่ไปด้วย
เก่งมาแล้วไปไม่เก่ง
แค่ special ก็ feel good มากแล้ว เออจริงเออเอออันนี้เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่รู้สึกว่าดู special แล้วรู้สึก feel good อะ
อืม
รู้สึกจะไม่รู้สึกว่าจะไม่เครียดอะ
ทำไมอ่ะ ก็มันไม่มีอะไรให้เครียดเลยนะมันไม่มีอะไรที่เป็นคอนฟ lict ที่แบบดูแล้วจะแบบเฮ้ยอะไรอะเขาทะเลาะกันหรออย่างนั้นอะ
ก็จริง ก็จริง
นะ อืม
ทำไมพี่มาร์คชอบพูดหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ต่อไปนี้ผมจะพูดห้าหกเจ็ดแปดโอเคปะอันนี้พอใจเนาะ
เออ อ่านคอมเมนต์ซิ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่านให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้างเผื่อผมอยากได้อยากตอบอยากคุยกับทุกคน
อ่าอ่าคอมเมนต์ทำไมของผมมันไม่ run แล้วอะมันนิ่งไปแล้วอะหรือทุกคนไม่ได้เมนวะ ตอนแรกมันยัง run อยู่เลย
ใช่ไหมของผมก็อยู่กับเราเหมือนกัน หรือเราโดนบล็อกหรืออะไรสักอย่างป่ะ
สวยแล้ว อ่านไม่ได้ ก็ ทำอะไรไม่ได้ สวยแล้วพูดคุยไม่ได้แหละ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยต่อใน X ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนก่อนละกันว่า เอ่อ ขอบคุณสำหรับ การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความสนใจอ่ะเขาเรียกว่าอะไร กระแสตอบรับ ตั้งแต่ปล่อย trailer ไป
อืม
เอ่อ เพลง เอ็ม วี ขอบคุณล่วงล่วงหน้าเลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับ อี พี Special ที่ดูกันวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ มันมีความหมายต่อพวกเราสองคนมากๆจริง ๆ
อืม
คือมันทำให้เรารู้ว่าแบบ เออ มันมีคนที่รอดูผลงานของเราอยู่จริง ๆ นะอะไรเงี้ย พวกเขาแบบ
อืม
มีตัวตนอยู่เพราะพวกคุณพยายามแท็กมาพยายามบอกอะไรเงี้ยทำให้เรารู้ว่าการมีตัวตนของพวกคุณนะมีความหมายกับพวกเรามากอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆ ก็หลังจากนี้อีก สิบสอง อี พี ก็ หวังว่าจะชอบกัน คือผมพูดไปแล้วว่า คือขอให้เปิดใจสำหรับคนที่แบบ อาจจะเพิ่งรู้จักพวกเราหรือรู้จักซีรีส์เรื่องนี้ อยากให้เปิดใจแค่แบบ ห้า อี พี ก็ได้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อี พี อ่ะ คือถ้า ห้า อี พี แล้วรู้สึกว่าไม่ถูกจริต ไม่ถูกใจ แบบเลิกดูได้เลย
อืม
อันนี้ แบบรู้สึกว่า โอเค มัน ห้า อี พี แล้วมันตัดสินอะไรได้ระดับหนึ่งแล้วอ่ะ ก็รู้สึกว่าถ้า ห้า อี พี แล้วรู้สึกว่าไม่ไม่มีมุมที่ชอบเลย ไม่อยากติดตามต่อเลย เราไม่แบบเราโอเคมากๆ เราแบบ
ละครที่
เอ่อ appreciate ในการตัดสินใจของคุณอะไรเงี้ย
จะ
แต่ก็ยังเชื่อว่า
ไม่ดัง
ถ้า ห้า อี พี แล้วมันต้องมีที่ชอบบ้างแหละ
<laughs> ไม่มากก็น้อยเนาะ
อืม ครับผม อ่ะคุณ
โอเค ก็ นั่นแหละครับ อยากให้ อืมคือตอนเนี้ยโอมแบบ ไม่ได้รู้สึกว่า อืมอยากจะแบบ pressure หรือว่าอยากจะ อืมคาดหวังอะไรเยอะ คือ เหมือนที่เคยบอกไปหลาย ๆ ที่โอมรู้สึกว่าในฐานะนักแสดงอะก็อยากให้คนแบบ enjoy การแสดงของเรา คือโอมไม่รู้หรอกว่าโอมมาทำได้ดีแค่ไหนในสายตาทุกคน แต่ว่า อยากให้ทุกคนแบบ อ่าชอบหรือไม่ชอบอะไรบอกได้เลย เพราะว่าเหมือนโอมกับพี่มาร์คเองก็ยังใหม่กับการที่จะเล่นแบบซีรีส์วายแบบเต็มตัวเนาะ
อืม
อืมเหมือนเหมือนที่จะพูดอีกครั้งเหมือนที่โอมให้สัมภาษณ์อืม นิตยสารไปว่า ถ้า มี อะไรไม่ดีก็ยินดีบอกบอกพวกเราได้เลยเราพวกเรายอม พร้อมที่จะน้อมรับแล้วก็แบบเก็บไปพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าอะไรที่ดีแล้วอะก็ ถ้าอยากชมอยากอยากจะให้รู้ว่าเออเราเก่งนะ ก็สามารถบอกได้เราจะได้ รู้ว่าไม่ต้องหยุดพัฒนาตัวเองครับผมตามนั้น
โอเค
โอเคบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายนะครับทุกคนก็สามารถพิมพ์มาใน X ได้ตามที่ แฮชแท็กที่พวกเราบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Sweet Tooth Good Dentist Special EP แล้วก็ แฮชแท็ก ยาวิเศษ MV นะครับ
ครับผม
คือเอ่อ แฮชแท็กสอง แฮชแท็กเนี้ยมีไว้สำหรับพูดคุยกับพวกเราสองคนเลย เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปดูนะครับ
คือถ้าคุยในแฮชแท็กก็เหมือนเหมือนเหมือนส่ง ดี เอ็ม มาหากันอะ
อืมอาจจะเข้าไปดูนะอาจจะอาจจะไม่ได้ตอบกับทุกคนที่พิมพ์มาแต่เราคิดว่าเราน่าจะอ่านหมด
ใช่ ไม่น่าพลาดเพราะว่า
เพราะเราตื่นเต้นกัน อยู่
ตื่นเต้น
<laughs>
ก็ตื่นเต้นแหละ ก็
เออ
ก็เรื่องแรกก็
เออ แล้วงานมันตั้งทำมาตั้งกี่เดือนกี่ปีมันเหนื่อยไงมันก็ต้องอยากรู้อ่ะเป็นเรื่องธรรมดา
first time being main characters
เออเขาจะไม่พิมพ์ก็ตอนมึงทำหน้าแบบนั้นแหละ โอเค บ๊ายบาย ทุกคนนะครับ
ครับผมเข้ามาคุยกันก่อนเลย Have a good night bye bye แอค